แต่ที่ผมโพสต์อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงน้องเบียร์นะ ต้องบอกก่อนไม่ได้หมายถึงน้องเบียร์ผมพูดหมายถึงบุคคล บางท่าน นะฮะที่อาจจะแบบเข้าใจแบบคลาดเคลื่อนไปก็เลยอธิบายให้ฟังแต่เรื่องนี้ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับเบียร์เลย
คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าช่วงที่ผ่านมากระแสข่าวโตโน่กิ๊กกับสาวมายเนี่ยเป็นประเด็นที่สังคมออกมาวิพากษ์วิจารณ์เป็นอย่างมากเลยทีเดียว บางคนถึงกับออกมาแขวะรายการโหนกระแสว่าทำข่าวแต่เรื่องผัวผัวเมียเมียเพื่อเอาเรตติ้งจนทางด้านของหนุ่มกรรชัยต้องออกมาร่ายยาวโพสต์ Facebook ระบุว่าผมก็อยากจะทำในทุกๆเรื่องที่ทุกคนร้องขอมานะครับ แต่ในโลกความเป็นจริงมันไม่สามารถจะทำอะไรแบบนั้นได้ เพราะมันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัย ในหนึ่งสัปดาห์มีเรื่องราวมากมาย ซึ่งผมไม่สามารถหยิบจับมาได้ทุกเรื่อง สุดท้ายผมก็จะถูกตำหนิต่อว่าด่าทอ ว่าทำไมไม่ทำเรื่องนั้นไม่ทำเรื่องนี้ พอผมเห็นผมฟังแล้ว โอ้โห ผมโคตรลำบากใจเลย อยากทำให้ทุกคนสมหวังนะครับ แต่ผมเองก็พูดอยู่บ่อยๆว่าผมไม่ใช่ซูเปอร์แมน นอกจากนี้ก็มีประเด็นที่เบียร์ The Voice นะคะได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้บอกว่านำเสนอแต่เรื่องผัวผัวเมียเมียอยู่ได้ทำอย่างกับว่ามันจะทำให้อะไรดีขึ้นงั้นแหละ เอาลองมาสนใจเรื่องที่มีสาระกันบ้างดีกว่าไหมให้แสงคนที่ทำเพื่อธรรมชาติ คนที่นำเสนอความรู้ดีๆแต่โดนไล่ออกอย่างไม่มีเหตุผลที่แน่ชัดดูไหมเบียร์ไปเที่ยวทะเลบ่อยนะแล้วรู้สึกชื่นชมขอสนับสนุนอะไรแบบนี้ค่ะ ล่าสุดต้องบอกว่าเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาค่ะทั้ง FC ฝั่งเบียร์และฝั่งหนุ่มกรรชัยที่หาว่าข้อความที่หนุ่มกรรชัยโพสต์เนี่ยหมายถึงเบียร์ The Voice ซึ่งหนุ่มก็ได้ออกมาชี้แจงบางช่วงตอนว่าก่อนหน้านี้ที่น้องเบียร์โพสต์ว่าทำไมทำแต่เรื่องผัวเมียทำไมไม่ทำเรื่องอื่นบ้างที่มันมีสาระซึ่งผมก็เห็นนะแต่ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรในเรื่องนี้เพราะว่าผมก็เข้าใจว่าหลายคนก็คาดหวังต่างกันไปแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่น้องโพสต์ข้อความตรงนั้นเนี่ยหมายถึงรายการโหนกระแสหรือเปล่าแต่อยากจะบอกว่าผมเข้าใจที่หลายคนคาดหวังให้โหนกระแสทำเรื่องนั้นเรื่องนี้ซึ่งจริงๆเราก็ทำเรื่องอื่นอยู่แต่ว่าเรื่องผัวเมียเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อยู่ในกระแสมันก็ตรงตามชื่อรายการเลยว่ารายการโหนกระแสซึ่งพอน้องเบียร์ลงมาโพสต์แบบนี้เนี่ยหลายคนก็เลยอาจจะเข้าใจว่ามาโพสต์ถึงผมแต่ผมไม่ได้ติดใจนะจากนั้นเนี่ยผมก็มีการโพสต์ Facebook แบบร่ายยาวเลยแต่ที่ผมโพสต์ไปเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงน้องเบียร์เลยผมโพสต์ถึงบุคคลบางท่านที่เข้าใจผมคลาดเคลื่อนไปและพอผมโพสต์ออกไปแบบนี้แล้วเบียร์เองก็อาจจะเข้าใจผิดก็เลยมีการโพสต์เพิ่มเติมเข้าไปอีกทำให้คนที่รักผมออกมาปกป้องผมเข้าไปคอมเมนต์น้องเบียร์และตัวผมเองเนี่ยก็ไม่สบายใจในเรื่องนี้ด้วยเพราะผมไม่ได้มีเจตนาจะพูดถึงน้องเบียร์เลยแต่ผมก็เข้าใจคนที่รักผมพอผมโดนแซะเขาก็เลยเข้าไปปกป้องผมผมเลยโทรหาเอเจนซี่ที่ดูแลน้องเบียร์ว่าที่พี่โพสต์ไปเนี่ยไม่ได้หมายถึงน้องเบียร์นะจากนั้นทางดิวก็ไปส่งข้อความว่าพี่หนุ่มฝากคำขอโทษมาซึ่งเบียร์ก็เลยแคปข้อความมาลงว่าพี่หนุ่มเนี่ยฝากคำขอโทษมานะ ซึ่งทางหนุ่มกรรชัยก็เลยรีบแจ้งดิวบอกว่าพี่ไม่ได้ขอโทษ เดี๋ยวความหมายมันจะเปลี่ยน พี่ไม่ได้ขอโทษอะไร เพราะพี่ไม่ได้ทำอะไรผิดกับเบียร์และที่พี่ฝากบอกเนี่ยเพราะว่าพี่เป็นห่วงว่ามันจะกลายเป็นสงครามโซเชียลกันไป มันจะไม่ดี
แต่ที่ผมโพสต์อันนี้ผมไม่ได้หมายถึงน้องเบียร์นะ ต้องบอกก่อนไม่ได้หมายถึงน้องเบียร์ผมพูดหมายถึงบุคคล บางท่าน นะฮะที่อาจจะแบบเข้าใจแบบคลาดเคลื่อนไปก็เลยอธิบายให้ฟังแต่เรื่องนี้ยืนยันว่าไม่ได้เกี่ยวกับเบียร์เลย พอผมโพสต์อันนี้เนี่ยแน่นอนครับว่าทางฝั่งน้องเบียร์เนี่ยน่าจะเข้าใจผิด ก็เลยมีการไป โพสต์เพิ่มเติมอีก